สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jack Expert Channel นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะยังอยู่ในเหรียญจำปีจิ๋วนะครับปี หกสี่ นั่นเองนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านนะครับมาชมเนื้อเงินบริสุทธิ์ลงยาแดง แล้วก็เนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับเดี๋ยวเราจะมาชมกันนะครับผมสำหรับจำปีจิ๋วนะครับผมปี หกสี่ นั่นเองนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่หลวงพ่ออิฏฐ์วัดจุฬามณีนะครับผมจะสร้างเดี๋ยวเราจะมาชมเนื้อเงินบริสุทธิ์ลงยาแดงก่อนนะครับผมว่ามีความสวยงามอย่างไรนะครับผมสำหรับท่านที่ได้บูชานะครับสำหรับรุ่นจิ๋วหกสี่นะครับผม ก็เป็นรุ่นที่ ฉลองมงคลอายุ หกสิบห้า ปีหลวงพ่ออิฏฐ์นะครับผมวัดจุฬามณีนั่นเองนะครับผมก็สร้างไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับแล้วก็มาออกปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม นะครับกรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองนะครับผม ก็สำหรับเนื้อเงินบริสุทธิ์ลงยาแดงนะครับผมนี่นะครับ ดูนอกถุงซีลนะครับผมนี่นะครับสวยงามมากๆนะครับหูตันนะครับแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินแบบ ขาวแบบสวยๆเลยนะครับแล้วก็ลงยาแดงนะครับผมลงยาแดงนะครับ โดยปกติเนื้อเงินลงยาแดงก็จะออกลงยาสีส้มๆแบบนี้นะครับผม จะไม่ใช่เป็นลงยาสีแดงสดเหมือนกระไหลทองนะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับความสวยงาม นี่นะครับเล็กๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับลงยาแดงนะครับแต่สีก็จะออกส้มๆหน่อยนะครับแบบนี้นะครับ อันนี้คือเนื้อเงินบริสุทธิ์ลงยาแดงนะครับผม คุยลายคุยพื้นนะครับผมโดยช่างนะครับใช้คนเป็นคนคุยพื้นนะครับผมด้านหลัง นะครับแล้วก็ลงยาไปนะครับทำให้พื้นหลังมีลวดลายนะครับแต่ละเหรียญก็จะไม่เหมือนกันนะครับแล้วแต่ช่างที่คุยพื้นนะครับ นี่นะครับทำงานออกมานะครับผมสวยงามนะครับด้านหน้านะครับกรอบเหรียญนะครับซ้ายขวาล่างบนนะครับผม กรอบเหรียญเท่ากันนะครับสมมาตรกันเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างนะครับผม นี่นะครับ อ่าด้านหลังนะครับมงคลอายุหกสิบห้าปีหลวงพ่ออิฏฐ์นะครับผมนี่นะครับต่อโค้ดเต็กเล้งนะครับอยู่ใต้คำว่ามงคลอายุนั่นเองนะครับผม สวยงามนะครับสวยงามมากๆสำหรับเนื้อเงินบริสุทธิ์ลงยาแดงนี้นะครับจะสร้างอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับผม วัดจุฬามณีนะครับผมจังหวัดสมุทรสงครามหนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผม ด้านหลังนะครับขอบเหรียญซ้ายขวาใกล้เคียงกันนะครับผม ด้านล่างด้วยนะครับใกล้เคียงกัน เพราะฉะนั้นทำบล็อกตัดบล็อกค่อนข้าง ตรงนะครับตรงแล้วก็คมนะครับด้านหลังก็ ตัดขอบคมชัดนะครับผม เบอร์ยื่น แทบไม่มีเลยนะครับไม่มีเลยนะครับผม ก็ตัดขอบคมมากๆนะครับนี่นะครับสวยๆเลยนะครับผมสำหรับจำปีจิ๋วนะครับขนาดสูงนะครับสองเซนติเมตรนะครับผม นี่นะครับขนาดเล็กกระทัดรัดพอดีนะครับเรียมกรอบทองคำกรอบเงินกรอบพลาสติกได้หมดเลยนะครับผมเพื่อที่จะมีไว้บูชานะครับห้อยบูชาไม่ว่าจะเป็นคุณสุภาพสตรีหรือว่าเป็นเด็กนะครับ ลูกเด็กเล็กแดงนะครับผมก็เหมาะสำหรับองค์เล็กๆแบบนี้เลยนะครับก็เลี่ยมให้องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับไว้กับตัวเอาไว้คุ้มครองนะครับผมเหรียญนี้นะครับปลุกเสกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ สาม ปีนะครับผมเพราะฉะนั้นไม่ธรรมดาแน่นอนสำหรับรุ่นนี้นะครับผม อ่าเนื้อถัดไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูเนื้อเงินบริสุทธิ์กันบ้างนะครับผมนี่นะครับดูนอกถุงนะครับเราก็จะเห็นเลยว่า เงานะครับผิวกระจกนะครับผิวใสๆแบบนี้เลยนะครับผิวตึงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเหรียญจริง นะครับจะใสขนาดไหนนะครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาชูมาดูกันนะครับผม อ่าเมื่อเราแกะออกมานะครับซีลถุงก็จะมีซีลด้านในอีกชั้นหนึ่งนะครับซีลใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับผม ซีลค่อนข้างใหญ่นะครับก็คือถุงซีลเหรียญปกตินั่นแหละครับ เอามาซีลเหรียญเล็กนั่นเองก็จะทำให้ขนาดนั้นดูใหญ่นะครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาดูผิวใสๆกันบ้างนะครับ นี่เลยเนื้อเงินนะครับผิวกระจกนะครับผิวกระจกแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับใสๆแบบนี้เลยนะครับ หูตันนะครับหูตันสังเกตดูผิวด้านหลังเหรียญนะครับผิวเงินเงาๆแบบนี้เลยนะครับผิวกระจกนะครับ นี่นะครับขาวโบ๊ะเลยนะครับ ขาวแล้วก็สะท้อนแสงนะครับผิวกระจกแบบนี้เลยนะครับตอกโค้ดเต็กเหลงนะครับอยู่บริเวณด้านหน้าเหรียญนะครับใกล้ๆกับเศียรขององค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ผิวกระจกสวยงามนะครับสวยงามมากๆเลยนะครับผม ส่วนด้านหลังเหรียญนะครับผมด้านหลังเหรียญก็ อ่าผิวตึงผิวกระจกเหมือนกันนะครับเงาๆแบบนี้เลยนะครับ ลักษณะรายละเอียดของเหรียญนะครับก็เหมือนเหมือนกันทุกเนื้อนะครับผม จะแตกต่างกันอยู่ตรงที่อ่าโค้ดเต็กเหลงนะครับผมสำหรับเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับก็ตอกอยู่บริเวณด้านหน้าตรงนี้นะครับผมนี่นะครับ ส่วนเนื้อเงินลงยาแดงนะครับผมจะตอกอยู่บริเวณด้านหลังเหรียญนะครับผม ตรงข้างหลังมงคลอายุนะครับ นี่นะครับสำหรับเนื้อเงินบริสุทธิ์ลงยาแดงแล้วก็เนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับผมก็พี่ๆท่านใดนะครับชอบแบบไหนนะครับก็ไปเช่าหาบูชากันนะครับมีไว้บูชาองค์เล็กๆแบบนี้กระทัดรัดนะครับผมสวยงามนะครับปลุกเสกสามปีไม่ธรรมดาแน่นอนสำหรับจำปีจิ๋วนะครับ นี่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งความเมตตาของหลวงพ่ออิฐนะครับที่ท่านได้สร้างเหรียญขึ้นมานะครับเพื่อให้ทุกท่านได้มีโอกาสได้ร่วมทำบุญนะครับได้ร่วมทำบุญแล้วก็มีเหรียญนะครับที่พุทธาภิเษกนะครับมีพุทธคุณนะครับเอาไว้คุ้มครองนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กนะครับคุณสุภาพสตรีหรือว่าอาจจะเป็นผู้ชายก็ได้นะครับถ้าใครไม่ชอบเหรียญใหญ่ก็เหรียญเล็กๆนี้ก็ดีนะครับผมบางท่านก็อาจจะเลี่ยมแบบห้อยด้านหลังนะครับผม ห้อยเลี่ยมแทนตะกรุดด้านหลังนะครับ ก็เป็นองค์ปู่คุ้มครองด้านหลังนั่นเองนะครับ ผมก็รอบตัวเลยนะครับ ก็มีเคสหนึ่งนะครับ ผมเห็น เอาเหรียญจิ๋วแบบนี้นะครับ ผมเลี่ยม ประมาณเก้าองค์นะครับ แล้วก็ห้อยต่อกันนะครับ ผมก็เป็นคล้ายๆสร้อยสังวาลเลยนะครับ ผม ก็เป็นอีกท่านหนึ่งนะครับ แล้วแต่ความ นิยมชมชอบนะครับของแต่ละบุคคลนะครับ การห้อยแบบไหนก็ขึ้นอยู่กับความ สบายใจนะครับของคนมีไว้บูชานั่นเองนะครับ ผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็เอาเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับ กับเนื้อเงินบริสุทธิ์ลงยาแดงมาให้ทุกท่านได้ชมกัน เนื้อเงินจะสร้างน้อยกว่านะครับ สร้างอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ ส่วนเนื้อเงินลงยาแดงจะสร้างอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ ก็ ลงยาแดงก็จะจะสร้างมากกว่า หนึ่งพัน เหรียญนั่นเองนะครับผม ก็เหรียญนี้สวยงามนะครับ สวยงามอีกเหรียญหนึ่งนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามกันจนจบคลิปเลย ท่านใดที่ยังไม่ได้ดูเนื้ออื่นๆนะครับ ของรุ่นจำปีจิ๋วก็สามารถย้อนไปดูคลิปก่อนหน้าได้นะครับ ผมก็ทำมาหลายคลิปแล้วนะครับ ผมคลิปนี้ก็จะเป็นเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับ ส่วนคลิปเนื้อล่างๆก็จะทำก่อนนะครับ ผมก็สามารถย้อนไปดูได้นะครับ กดที่ช่องนะครับ Jack Expert แล้วก็ไปที่ playlist นะครับผมแล้วก็เลือกรุ่นมงคลอายุ หกสิบห้า ปีหลวงพ่ออิฏฐ์นะครับ ก็จะพบกับนะครับจำปีจิ๋วรุ่นนี้แน่นอนนะครับผม ที่ตั้งชื่อ รุ่นว่ามงคลอายุ เพราะว่า ผมคิดว่าน่าจะมีพิมพ์ใหญ่นะครับผมเดี๋ยวก็จะมารวมกันอยู่ใน รุ่นเดียวกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับโปรดติดตามคลิปต่อไปนะครับผมว่าจะเป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณเนื้ออะไรมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับผมโปรดติดตามตอนต่อไปครับผมสวัสดีครับ